สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Jeep Camping Channel แล้วนะครับผมวันนี้เราจะลองมาเติมแก๊สซาลาเปาด้วยแก๊สกระป๋องยาวให้ดูนะครับผมว่าวิธีการเติมเนี่ยเราเติมกันยังไง เบื้องต้นเนี่ยหลักการการเติมเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์คือคร่าวๆที่ง่ายสุดเนี่ยอยู่ประมาณ สอง อย่างก็คือตัวหัวถ่ายแก๊สนะครับที่มันจะมีเอ่อเกลียวนะครับเป็นจริงๆเกลียวของเขาจะเป็นเกลียวสำหรับแก๊สซาลาเปา ถ้าหากเอ่อต้องการจะใช้เติมจากแก๊สกระป๋องยาวมาเป็นกระป๋องซาลาเปาเนี่ยเราต้องมีตัวอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์เดียวกับที่ใช้กับพวกแก๊สเอ่อพวกหัวแก๊สที่มันมีสายต่างๆอาจจะมีมีแถมมาให้ ถ้าใครที่ที่มีตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะใช้แค่ตัวหัวเติมตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวสีทองทองตัวนี้ตัวเดียว หลักการคร่าวๆในการเติมแก๊สนะครับจากกระป๋องยาวเป็นกระป๋องซาลาเปาอะครับผมเราก็จะแนะนำว่าวิธีที่ง่ายที่สุดถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านเนาะตัวกระป๋องซาลาเปาเนี้ยใกล้จะหมดเนาะเราก็จะเอาตัวกระป๋องซาลาเปาเนี่ยไปแช่เย็นก็คือของผมเนี่ยจะแช่ห้องแข็งเลย ก็คือหลักการแช่เนี่ยก็คือแช่ประมาณแค่สามนาทีห้านาทีนะครับผมแล้วก็ เอาออกมาเติมทำซ้ำประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ค่อนข้างจะได้เต็ม ถามว่าเราจะดูได้ไงว่ากระป๋องเนี้ยมันเต็มแล้วครับถ้าของผมง่ายๆคือตั้งแต่เราซื้อตัวแก๊สซาลาเปามาใหม่เนี่ยผมจะชั่งน้ำหนักมันพร้อมกับตัวตัวแก๊สเลยว่าน้ำหนักเป็นเท่าไหร่สมมติ ตัวเนี้ยน้ำหนักแก๊สรวมกระป๋องอยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับเวลาเราเราเติมเนี่ยเราจะไม่เติมให้เกินนะครับผมเราจะเติมให้อยู่ที่หนึ่งกิโลหรือน้อยกว่านั้น ด้วยความที่ว่าเออเวลาเราออกไปเดินทางเงี้ยบางทีด้วยความที่แก๊สเยอะกว่าปกติเนี่ยมันจะทำให้เกิดการขยายตัวซึ่งไม่ปลอดภัย แล้วก็ถ้าเติมเนี่ยก็จะแนะนำว่าหลังจากที่เราเติมเนี่ยเราดูด้วยว่าแก๊สเนี่ยก้นมีการพองมีการอะไรหรือเปล่ามีจุดไหนที่ดูน่าอันตรายไหมถ้าเกิดมีอย่างนั้นขึ้นมาก็คืออยากขอให้ทิ้งเลยนะครับอันนี้คือเติมเพื่อความประหยัดเนาะแล้วก็คือแบบใช้อาจจะใช้ไม่ได้กี่ครั้งมากเนาะถ้ามันมีสนงสนิมก็คือขอให้ทิ้งเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะเติมลองลองเติมคร่าวๆให้ดูเนาะก็คือตอนอย่างตอนนี้เราก็จะมีตัวเนี้ยซึ่งเอาไปแช่ของผมเนี่ยจะแช่แช่เย็นมาละอาจจะมีคนถามว่าถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ได้แช่เย็นไปอยู่ที่แคมป์เนี่ยจำเป็นต้องใช้เนี่ยจะทำยังไงของผมก็คือแนะนำให้ใช้ลงไปแช่ในถังพวกถังน้ำแข็งนะครับก็จะได้เหมือนกันก็คือทำให้ตัวเนี้ยเออมันเย็นก็คือเหมือนกฎของแก๊สอะพอพอมันเย็นมันจะหดตัวตัวส่วนตัวที่เราจะมาเติมเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือปล่อยไว้เฉยๆแล้วก็เติมมันก็คือจะไล่ลงไปก็คือแก๊สก็คือจะหนีจากที่ร้อนไปที่เย็นก็คือมันจะไปขยายตัวในตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะเติมให้ดูคร่าวๆก่อน เวลาเติมนะครับเราก็จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ซึ่งเราก็จะปิดไว้นะครับ การปิดก็คือปิดแค่ตึงมือครับผมตัวนี้ โอเค เราก็จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับหมุนตึงมือเหมือนกันพวกนี้ไม่ได้ไม่ต้องหมุนที่แบบเอาแน่นเกินนะครับเราก็จะใช้ตัวแก๊สกระป๋องยาวซึ่งกระป๋องยาวนี้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ก็แนะนำให้เป็นเลือกที่เป็นบิวเทนให้เหมือนกับแก๊สกระป๋องซาลาเปานะครับผม เราใช้แล้วก็ใส่เข้าไปประมาณนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะเปิดไล่ นะครับ ถ้าสังเกตคือใกล้ๆจริงๆมันจะได้ยินเสียงของแก๊สที่ไหลไปนะครับแต่ของผมเนี่ยถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรคือผมก็เปิดทิ้งเลยเปิดทิ้งในระดับหนึ่งแต่ก็คือเรามั่นใจว่ามันจะไม่เกินเนาะคือถ้าอันนี้เพิ่งเติมครั้งแรกๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ชั่งเนาะผมก็จะคือเปิดเลยแล้วลองเปิดไล่ไปคือผมจะทำประมาณ สองถึงสาม ครั้งจากแก๊สที่กระป๋องซาลาเปาที่หมดหมดเนี่ยมันค่อนข้างเต็มหรือบางครั้งอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเกินแต่ถ้าของผมเกินเนี่ยผมจะจะเปิดวาล์วไล่ออกเลยให้เท่ากับประมาณปริมาตรจริงๆที่เราเคยชั่งก่อนที่เราจะจะเติมแก๊สนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเออหลักการเติมแก๊สอีกอันนึงที่ก็คือแนะนำก็คืออยากให้ทำในที่โล่งเนาะที่โล่งที่ลมพัดผ่านนะครับก็คือมันจะได้ไม่อันตรายจริงๆคือบิวเทนอ่ะเรามันจะลอยขึ้นที่สูงอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์เอาให้ปลอดภัยก็คือพยายามให้มีเปิดหน้าตรงหน้าต่างเปิดพัดลมเวลาถ่ายแก๊สนะครับแล้วจริงๆถ้าสังเกตให้ง่ายๆเนี่ยถ้าสมมุติตอนที่มัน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 ถ่ายลงมาไอตัวกระป๋องข้างล่างก็จะเย็นแต่นี่ก็คือจะจะเทียบยากนิดนึงเพราะว่าตัวตอนนี้คือกระป๋องข้างล่างเราไปแช่เย็นมานะครับแล้วก็คือสมมุติถ้าถ้าเราเติมเสร็จละเราก็ปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วให้เรียบร้อยนะครับถอดออก ชุดออกตัวเนี้ยก็คือเรียบร้อยละ ข้อแนะนำอีกอันนึงคือพอเราด้วยความที่เราแช่ช่องฟิตหรือว่าเราไปใช้แช่น้ำแข็งเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากให้เอาผ้าเอ่อแห้งๆเช็ดอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันการเป็นสนิมเนาะเพราะถ้าแก๊สกระป๋องแก๊สเป็นสนิมก็คืออยากให้เลิกใช้เลยนะครับ เอ่อเพราะว่ามันจะไม่ไม่ไม่ปลอดภัยละนะครับอันนี้ก็คือวันนี้เราพามาสอนวิธีการเติมแก๊สคร่าวๆเนาะกับอุปกรณ์ที่มีนะครับเอ่อตัวนี้อย่างอุปกรณ์สอง สองชิ้นในที่ร้านก็มีมีจำหน่ายนะครับหรือว่าถ้าใครมีอยู่แล้วแล้วยังใช้ไม่ถูกบางคนซื้ออย่างแพงมาเลยคือที่ร้านก็เคยขายแบบแบบแบบแพงเลยแต่ใช้ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเติมไม่เข้าเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็คือมันมีเรื่องการแช่เย็นการที่ที่แต่บางก็มีแก๊สบางกระป๋องบางแบบเหมือนกันนะที่ที่ที่ถ่ายเข้าไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันแต่เรามาคุยก็ได้กับร้านที่ที่ร้านก็ได้ครับผมวันนี้ยังไงก็คือขอขอบคุณนะครับผม